สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนใช้เครื่องดูดเสมหะนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของเครื่องดูดเสมหะนะคะ ประกอบไปด้วยตัวเครื่องค่ะ ในตัวเครื่องนะคะจะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ มีตัวปรับแรงดันนะคะ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลแรงดันนะคะ เป็นตัวนี้เป็นกระบอกนะคะสำหรับใส่เสมหะค่ะ มีฟิลเตอร์นะคะที่ต่อกับสายซิลิโคนค่ะ มีสาย connector นะคะ แล้วก็ตัวสายดูดเสมหะค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ โดยที่เราจะต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ในเครื่องดูดเสมหะดังนี้ค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นตัวฟิลเตอร์นะคะ เราจะต่อกับตัวกระบอกและเครื่องดูดค่ะ โดยที่ตัวฟิลเตอร์นะคะ ต่อกับสายซิลิโคน ต่อตรงหมายเลขหนึ่งนะคะ ที่ตัวฝากระบอกและตัวเครื่องค่ะ เป็นในลักษณะนี้นะคะ และสาย connector นะคะ ต่อเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เขียนว่า in นะคะ และอีกด้านหนึ่งของสายนะคะ ต่อกับ สายดูดเสมหะนะคะ ที่เราจะดูดเข้าไปในลำคอหรือว่าในช่องปากของคนไข้นะคะ เมื่อเราต่อในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้งานโดยการที่เสียบปลั๊กนะคะ จะเห็นว่ามีปุ่ม power สีเขียวขึ้นนะคะ ให้เรากด on ค่ะ เมื่อเรากด on แล้วนะคะ ให้เราปรับแรงดันนะคะ มาที่จุดตรงกลางตรงนี้ค่ะ ค่าแรงดันที่เหมาะสมในการดูดเสมหะนะคะ อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรตลอดค่ะ โดยที่เมื่อเราแหย่สายเข้าไปในช่องปากคนไข้หรือช่องคอคนไข้นะคะ เอามืออุดไว้ เกณฑ์แรงดันในหน้าปัดนะคะ จะแสดงให้เห็นค่าตัวเลขอยู่ในช่วงระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรตลอดค่ะ คือค่าที่เหมาะสมในการดูดเสมหะนะคะ กรณีที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำความสะอาดนะคะ ตัวสายดูดเสมหะตัวนี้ห้ามใช้ซ้ำนะคะ ใช้หนึ่งครั้งให้ทิ้งทันที ตัวสาย connector นะคะ สามารถทำความสะอาดได้โดยแช่น้ำสบู่ น้ำเกลือ หรือว่า น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ผสมน้ำอ่อนๆนะคะ แช่ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วตากให้แห้งนะคะ ตัวฟิลเตอร์ตัวกรองนะคะ ทำความสะอาดได้เช่นเดียวกันกับสาย connector นะคะ ตัวกระบอกนะคะ ทำความสะอาดได้นะคะ โดยที่สามารถล้างน้ำเกลือหรือว่าน้ำซันไลต์ก็ได้ค่ะ โดยใช้ฟองน้ำนิ่มๆถูภายในกระบอกนะคะ ซึ่งบริเวณฝากระบอกนะคะ จะมียางที่อยู่ตรงขอบฝานะคะ แนะนำให้นำออกมาล้างให้สะอาดนะคะ กันเชื้อราค่ะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ สามารถใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดได้ค่ะ หากท่านใดใช้งานนะคะ แล้วเกิดข้อสงสัย สามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ ได้ที่คู่มือการใช้งานและการดูแลอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ ซึ่งทางศูนย์ก็จะมีให้ทุกท่านนะคะ โดยที่ในคู่มือเล่มนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์นะคะ ทั้ง แปด รายการค่ะ สามารถเปิดอ่านได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีแผ่นพับนะคะ เป็นลายอุปกรณ์ค่ะ แยกให้ด้วยนะคะ ศึกษาได้เลยทั้งวิธีการใช้งาน การดูแลรักษานะคะ แล้วก็การทำความสะอาด การซ่อมบำรุงต่างๆนะคะ หรือหากศึกษาด้วยตนเองแล้วนะคะ ไม่เข้าใจเกิดข้อสงสัยหรือติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ค่ะ หรือเข้ามาติดต่อได้ที่ศูนย์พัฒนาฟื้นฟูผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะ เทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ